รถลูกค้าที่เดิมๆนะครับใช้งานคลัทช์ไปแล้วลูกค้าจะถามประจำนะครับว่าเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนนะครับหรือคลัทช์หมดหรือยังคลัทช์ผมหมดหรือยังเนี่ยลูกค้าขี่มาให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันสวัสดีครับ JRC CLUTCH นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าคลัทช์หมดมีอาการอย่างไรนะครับแล้วก็ เมื่อไหร่ที่เราสมควรจะต้องเปลี่ยนชุดคลัทช์นะครับลองสังเกตรถตัวเองนะครับว่า มีอาการต่อไปนี้หรือเปล่านะครับ เลขกิโลในการใช้งานนะครับไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าคลัทช์จะหมดหรือยังนะครับเนื่องจากการใช้งานของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับการเหยียบคลัทช์การขับการปล่อยคลัทช์นะครับหรือแม้กระทั่งการเลียคลัทช์นะครับทำให้รถแต่ละคันนะครับเลขไมล์หมดไม่เท่ากันแต่ถ้าเริ่มมีอาการดังนี้นะครับ ก็เตรียมตัวเปลี่ยนคลัทช์ได้เลยนะครับอาการที่หนึ่งนะครับ คลัทช์เริ่มมีอาการแข็งขึ้นเนื่องจากนะครับเวลาคลัทช์หมดเนี่ยครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้คือตัวผ้าคลัทช์นะครับ จะบางนะครับ พอเวลาเหล็กหล่อ ของหวีนะครับคือตัวนี้กดลงไปที่ตัวผ้าคลัทช์นะครับ มันจะไม่เหลือพื้นที่ผ้าให้จับแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มมีอาการแข็งนะครับ ก็มาจากตัวนี้นะ แล้วก็หน้าไฟวินนะครับมันจะเริ่มมีร่องรอยการใช้งานนะครับความร้อนสะสมทำให้เกิดการแข็งของคลัทช์ได้นะครับอันนี้คืออาการที่หนึ่งลองสังเกตดูนะครับสองนะครับคือรถไม่มีกำลังในการออกตัวนะครับ อย่างเช่นเวลาเราเข้าเกียร์หนึ่งหรือเกียร์ถอยหลังนะครับแล้วปล่อยคลัทช์เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่มีกำลังในการส่งตัวให้ออกนะครับให้รถออกนะครับหรือเวลาเราขี่ประมาณเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ ไม่มีกำลังในการส่งตัวนะครับในรอบสูงเนี่ยอาการคลัทช์เริ่มบางเริ่มจะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอาการที่สองนะครับสามนะครับคลัทช์จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ ธรรมชาตินะครับเวลาเราใช้คลัทช์ไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ปรับแต่งปั๊มบนนะครับ คลัทช์จะเริ่มปล่อยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ มันบ่งบอกได้นะครับว่าคลัทช์เราเริ่มมีอาการที่จะหมดแล้วนะครับมันก็จะบางลงนะครับตัวแผ่นเนี่ยครับมันจะบางลงนะครับ สี่นะครับ เริ่มมีอาการสั่นหรือกระพือเกียร์หนึ่งหรือเกียร์ถอยนะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับพอคลัทช์เริ่มบางนะครับ หรือนานเกินนะครับหรือใช้เกิน limit เกินกิโลนะครับเมื่อตัวผ้าคลัทช์บางแล้วนะครับหวีกดเวลาจับลงไปนะครับมันจะจับไม่อยู่แล้วนะครับมันก็จะเกิดอาการลื่นหรือไหม้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนนะครับ มันจะเกิดการจับไม่ดีนะครับทำให้เกิดอาการสั่นได้นะครับบริเวณเกียร์หนึ่งหรือเกียร์ถอยนะครับหรือเวลาเราออกตัวเกียร์สองในรอบต่ำๆนะครับ มันจะทำให้ไม่มีแรงนะครับและมีอาการกระพือแบบตึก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 นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งอาการนะครับอาการที่ห้านะครับคลัทช์ลื่นคลัทช์ลื่นก็เป็นสาเหตุของคลัทช์หมดได้นะครับเวลาเราใช้รถไปนานๆนะครับตัวเหมือนเดิม ผ้าคลัทช์ตัวนี้บางลงนะครับแบบนี้เลย พอเปิดออกมานะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันจะทำให้การจับคลัตช์ในรอบสูงๆได้ไม่ดีนะครับ เวลาเราวิ่งรอบสูงนะครับ ความเร็วสูงเนี่ยจะเริ่มมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับ อ่าอันนี้เราพูดในกรณีคลัตช์เดิมนะครับ กับรถเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะส่งผลไปต่อเรื่องรถที่มีการแต่งปรับแต่ง remap มา อันนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดใน อี พี ข้างหน้านะครับ อันนี้โดยรวมแล้วเราจะมาแนะนำ รถลูกค้าที่เดิมๆนะครับ ใช้งานคลัตช์ไปแล้วลูกค้าจะถามประจำนะครับว่าเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือคลัตช์หมดหรือยังคลัตช์ผมหมดหรือยังเนี่ยลูกค้าขี่มาให้ดูนะครับ อย่าง ลูกค้าบางท่านนะครับ ใช้คลัตช์ไปปุ๊บ สองถึงสามแสนโลเลยนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ผมถอดออกจากรถลูกค้า สามแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคลัตช์บางนะครับ แต่ปัญหาคือ คลัตช์แข็งนะครับคลัตช์แข็งขึ้นจากรถเดิมนะครับ ลูกค้าก็ไม่เข้าใจนะครับ ลูกค้าคิดว่ามันเป็นที่ปั๊มคลัตช์นะครับ ลูกค้าก็เลยไปเปลี่ยนปั๊มคลัตช์ล่างใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็กลับมานิ่มนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันส่งผลคือรถไม่มีกำลังในการออกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลังจากมาเปลี่ยนชุดคลัตช์ชุดนี้ให้ลูกค้าไปใหม่เนี่ย ก็คือลูกค้า happy เลย รถออกตัวดีนะครับ มีกำลังในการออกตัวนะครับ ขึ้นทางชันไม่กระพือนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองสังเกตรถของท่านดูนะครับ ว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์หรือยังนะครับ ของเราก็สามารถเปลี่ยนได้เต็มระบบแบบนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ